ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่นตัดพ้อหนัก หลังโดนชาวเน็ตทักแรง มีเงินทำไมไม่ไปทำหน้าใหม่ให้สวยๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถจริงๆสำหรับลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดัง เจ้าของเพลงฮิตหลายๆเพลง และยังโด่งดังตั้งแต่อายุยังน้อย และที่มาแรงไม่แพ้ความสามารถก็คือเรื่องความสวย ที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวย แถมความแซ่บก็มาเต็ม แต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าเข้ามาอย่างไม่ขาดสายทำเอาเจ้าตัวเบื่อที่ดราม่าเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านลิลลี่ได้โพสต์ข้อความแคปคอมเมนต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมหลังถูกทักแรงว่ามีเงินทำไมไม่ไปทำหน้าใหม่ให้สวยๆ ซึ่งงานนี้สาวลิลลี่ก็ได้เข้าไปตอบกลับทันทีว่าเจอเม้นต์นี้ไปอึ้งเลยค่ะ หนูก็อยากสวยอยากน่ารักนะคะ แต่หนูได้แค่นี้จริงๆ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์สร้างบ้านสร้างรถอยู่ เสร็จจากตรงนี้หนูจะไปทำหน้าสวยๆนะคะพร้อมเขียนแคปชั่นกำกับเอาไว้ด้วยว่าวอนผู้ใหญ่ใจดีจ้างงานหน่อยค่ะ จะหาเงินไปทำหน้าสวยๆ ทำเอาแฟนคลับนั้นต่างก็ส่งกำลังใจให้ แถมยังชื่นชมสาวลิลลี่ด้วยว่ามีวุฒิภาวะแบบสุดๆ สตรองมากเลยทีเดียว